เป็นกระชังนะครับผ้าโอลอนแก้วนะครับอันนี้จะค่อนข้างถี่นะครับเหมือนมุ้งเลยนะครับผมเอามาเย็บเหมือนกระชัง ก็ทำง่ายๆนะครับอันนี้ผมใช้ท่อ PVC นะครับขนาด6 หุนนะครับแล้วก็ ข้อ วางไว้แบบนี้นะครับเพื่อว่าเวลาปลาเขารีดไข่หรือไข่ออกมานะครับไข่เขาก็จะเกาะอยู่ที่ มุ้งเขียวตัวนี้นะครับที่เราเตรียมไว้นะสังเกตนะครับตัวเขาจะอ้วนๆนะครับมีไข่เต็มท้องแล้วนะครับผมส่วนผมสลับฮอร์โมนที่ใช้นะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นฮอร์โมนก็ผมสลับตำแหน่งที่ฉีดฮอร์โมนนะครับก็จะอยู่ประมาณคีบหลังนะครับฉีดเสร็จก็นวดให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ปล่อยลงนะครับเดี๋ยวปล่อยลงบ่อละคู่นะครับบ่อละคู่ก็คือกระชังละคู่ก็เต็มเลยนะครับเนี่ยนะครับไข่ก็ออกสีแดงๆขาวๆนะครับตัวที่ออกสีแดงก็จะมี ครับผมก็สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาย้ายนะครับลูกปลาดุกนะครับที่เพาะไว้นะครับอายุประมาณ5วันนะครับผมอนุบาลในบ่อปูนเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยว วันนี้นะครับครบ5วันแล้วนะครับเดี๋ยวย้ายลงบ่อดินนะครับผมตรงบ่อดินที่เตรียมไว้ก็จะเป็น บ่อดินเดิมนะครับก็ปล่อยน้ำไว้นานแล้วนะครับน้ำเป็นสีเขียวก็คาดว่าจะมีลายแดงอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาจับปลาในกระชังนะครับวันนี้จะเอาลงอยู่2กระชังนะครับผมเดี๋ยวเราไปจับปลาลงกันครับ ครับผมก็เดี๋ยวจะย้ายปลาดุกชุดนี้นะครับผมอายุประมาณ5วันนะครับผมย้ายลง ที่บ่อดินนะครับผมก็อันนี้มันออกมาด้านนอกนะครับออกมาด้านนอกก็ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวให้ดูเนาะ มันสะท้อนแสงนะครับ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับด้านนอกนะครับเห็นตัวดำๆนะครับเหมือนลูกอ๊อดเลยนะครับ นี่คือลูกปลาดุกทั้งหมดนะครับผม อันนี้คือด้านนอกนะครับอันนี้อายุ5วันนะครับอนุบาล ด้วย ไข่ต้มสุกแล้วก็ปลาป่นนะครับผมอนุบาลไข่ต้มสุกอยู่ประมาณ2วันนะครับผมวันที่2กับวันที่3หลังฟักเป็นตัวนะครับแล้วก็ให้ปลาป่นมา3วันแล้วนะครับผมวันนี้วันที่5นะครับก็เดี๋ยวย้ายลงอนุบาลที่บ่อดินนะครับบางส่วนนะครับบางส่วนก็คงลองอนุบาลไว้ที่บ่อปูนนะครับอันนี้ด้านในนะครับ ด้านในก็ค่อนข้างเยอะนะครับตัวด้านในกระชังนี้ก็คือจะย้ายลงบ่อดินทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูบ่อนี้นะครับมาดูบ่อนี้ นะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับมันอาจจะสะท้อนแสงนะครับ เห็นดำๆนะครับดำๆว่ายน้ำอยู่อันนี้คือลูกปลาดุกทั้งหมดนะครับ มาดูตามขอบนะครับตามขอบ เดี๋ยวเรามาย้ายปลาดุกชุดนี้นะครับลง ที่บ่อดินนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวไปดูบ่อดินนะครับที่เราจะย้ายลงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นบ่อดินที่เตรียมไว้นะครับผมสำหรับย้ายลูกปลาดุกลงมานะครับน้ำก็เป็นน้ำเก่านะครับน้ำค่อนข้างเขียวแล้วนะครับผมก็จะมีลายแดงตามธรรมชาตินะครับอันนี้เพราะว่าได้ช้อนดูแล้วนะครับก็จะเป็นลายแดงตัวเล็กๆนะครับผม เพราะว่าน้ำนี้เป็นน้ำเก่าแล้วก็ ทำน้ำเขียวไว้นะครับเอาพวกขี้วัวปุ๋ยนะครับมาหว่านลงไว้นะครับผมเพื่อให้เกิดน้ำเขียวเพื่อให้มันสร้างลายแดงนะครับแล้วก็ใส่ออกซิเจนไว้อยู่ประมาณ2หัวนะครับตรงนี้นะครับเพื่อตีน้ำนะครับผมเป็นห่วงอย่างเดียวก็คือกลัว ก๊าซแอมโมเนียนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นบ่อเก่านะครับบ่อเก่าเนาะแต่ ก็ลองดูนะครับลองดูเนาะนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีก๊าซก็ชุดนี้ก็คงรอดนะครับเดี๋ยวมาถ่ายความคืบหน้าให้ดูนะครับเดี๋ยวไป ตักเอาลูกปลาดุกนะครับมาลงในบ่อนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยว ยกกระชังนะครับไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เหตุผลที่เพาะใส่กระชังนะครับเวลาเอามันเอาง่ายนะครับส่วนที่ออกมาด้านนอกก็ไม่เป็นไรนะครับก็คงเลี้ยงอนุบาลไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไป ยกกระชังนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับฝั่งโน้นว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับส่วนมากก็ออกมาด้านนอกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเตรียมคุถังแล้วก็ขันนะครับเอาไว้ไปตัก นะครับ เดี๋ยวไล่มาไล่มานะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวมาแล้วนะครับ ก็จะมีพวกตะกอนเศษอาหารนะครับมีตะกอนเศษอาหารเดี๋ยวลอง ตักดูนะครับ ก็จะมีตะกอนเศษอาหารด้วยนะครับ
ทำ
เดี๋ยวเทใส่ คู่ถังนี้ไว้ก่อนนะครับ
เราเธอนี่แหละมันความอยู่ เรามีนี่จับเอาเดี๋ยว กินเอาลงเตอร์นี่มันคงเอา
เดี๋ยวตักอีกนะครับ เยอะนะครับแต่ว่ามันมีตะกอนก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาลงไปปล่อยหมดเลย
เอา ถึงนี้ก็ไปปล่อยนะ มันจริงมันปล่อย กินเอาลงมาแบบนี้เดี๋ยวมันเป็นมันยังมีปลาติด สิเอาอีกบ่
เดี๋ยวไปปล่อยก่อนนะครับ พอมันเยอะแล้วเดี๋ยวมันตายก่อน เดี๋ยวไปปล่อยนะครับ นี่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเนี่ย นะครับมันอาจจะขุ่นนะครับเดี๋ยวไม่เห็นเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาปล่อยลงตรงนี้นะครับ เวลาปล่อยก็ ปกติถ้าเกิดเรา ซื้อปลามานะครับถ้าเราซื้อปลามาแล้วก็แช่ก่อนนะครับอันนี้เราก็ เดี๋ยวเอาน้ำ นะครับเอาน้ำในบ่อเข้ามา ในถังก่อนนะครับ นะฮะ เอาน้ำในบ่อเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆ ปล่อยออกนะครับเดี๋ยวมันก็จะว่ายออกเองนะครับ อันนี้อายุ 5 วันนะครับผม ก็มีตะกอนนะครับ เยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดเอาไว้ตรงนั้นก็เดี๋ยวกลัวน้ำเสียนะครับ เดี๋ยวน้ำเข้ามานะครับ ส่วนมากก็เป็นเศษไข่นะครับ ไข่ที่ ไข่แดงต้มสุกนะครับ ที่บดให้นะครับ มันกินไม่หมดนะครับ หวังว่ามาลงตรงนี้นะครับ น้ำคงไม่เสียนะครับ เดี๋ยวปล่อยเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเอามาอีกนะครับ ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวไปเอามาอีกเนาะ ส่วนบ่อนี้ก็เอาลงไปแล้วนะครับ ผมก็เหลือบางส่วนที่อยู่นอกกระชัง ครับ ก็เห็นลูกปลาเต็มเลยนะครับ เห็นว่ายอยู่นี่คือลูกปลาที่ เดี๋ยวลองเลี้ยงไว้ตรงนี้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาออกซิเจนมาใส่หัวหนึ่งนะครับ ส่วนบ่อนี้ก็กำลังฟักนะครับกำลังฟักไข่อยู่ เดี๋ยวมาเอาอีกนะครับ อันนี้เอาลงทั้งสองกระชังนะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวกระชังนี้ก็เดี๋ยวค่อย เอาลงนะครับ ผมก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ด้านนอกก็ค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตักมาแล้วนะครับ ผมจะเอาชุดนี้ไปปล่อย นะครับ ปกติก็อายุประมาณ5วันถึง7วันนะครับ ไม่เกิน1สัปดาห์นะครับ ก็ต้องย้ายลงบ่อดินนะครับ แต่ว่าบ่อดินเราก็ต้องเตรียมนะครับ เตรียมน้ำเตรียม อะไรไว้นะครับ ผมเพราะว่า ถ้าเกิดเรามีไรแดงนะครับ ถ้าเราเลี้ยงด้วยไรแดงก็จะ อัตราการรอดก็จะค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าสมมติว่า เราเตรียมบ่อแล้วหาไรแดงทำน้ำเขียวนะครับ ในบ่อแล้วก็หาไรแดง มาปล่อยไว้นะครับ สัก 3-4 วันนะครับ หรือ1สัปดาห์เดี๋ยวค่อย เอาลูกปลาดุกลงมาปล่อยนะครับ เขาก็จะกินไรแดงอยู่ประมาณ 3-4 วันนะครับ ลูกปลาดุกเนาะนะครับ แล้วก็ ค่อยให้ ปลาป่นนะครับ อาหารผงสำเร็จรูปนะครับ ผม แล้วค่อย ให้ปลาป่นก็ให้ปลาป่นไปสัก จนกว่าเขาจะ ลอยขึ้นมากิน อาหารบนผิวน้ำนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนมาให้อาหารเม็ดนะครับ ผมสำหรับกระชังนี้ก็ หมดแล้วนะครับ ผมอันนี้คือข้อดีของการเพาะใส่กระชังนะครับ เพราะว่าเอาง่ายนะครับ ผมช้อนแล้วก็ ตักเอาสบายนะครับ ลูกปลาเอาง่ายดีกว่าที่เพาะใส่บ่อปูนแบบนี้ก็อาจจะตักยากนะครับยกเว้นตักตั้งแต่ วันแรกนะครับ ที่ลูกปลาฟักเขาจะยังเป็นกลุ่มอยู่นะครับ ช่วงวันแรกหรือ2วันแรกนะครับ ผมเดี๋ยวเมากระชังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเมากระชังตรงนี้นะครับ เอากระชังนี้ลงด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยวค่อยๆยกมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีพวกตะกอนนะครับตะกอนพวกเศษอาหารที่เอาอนุบาลนะครับส่วนมากก็เป็นพวก เศษไข่นะครับไข่แดงต้มสุก นะครับแล้วก็พวกปลาป่นนะครับมันกินไม่หมดมันก็จะติดนะครับเป็นคราบดำๆนะครับตรงก้นกระชังนะครับถ้าเราเอาไว้ตรงนี้นานมันก็เดี๋ยว มันจะเสียนะครับน้ำเสียให้มันตายได้นะครับผม โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับมันเริ่มติดขอบแล้วนะครับเดี๋ยววิดน้ำใส่ นะครับ พอมันติดขอบกระชังนี้ก็เดี๋ยววิดน้ำนะครับ สังเกตลูกปลาก็ค่อนข้างเยอะนะครับมันสะท้อนแสงเนาะ นะครับอาจจะเหลียวเห็นอยู่นะครับมองเห็นบ้างนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเนาะ นะครับ เดี๋ยววิดน้ำไว้นะครับวิดน้ำเพราะมันติดนะครับ เดี๋ยวค่อยๆยกนะครับเพราะว่ากระชังนี้มันถี่มากนะครับถี่กว่ามุ้งอีกนะครับ ทำจากผ้าโอรอนแก้วนะครับ ทำให้น้ำมันเลย ค่อนข้างที่จะ ระบายออกยากนะครับ มันมีพวกเศษอันนี้ด้วยนะครับเศษตะไคร่น้ำแล้วก็เศษ อาหารนะครับที่มัน ค้างนะครับมันเลยเป็นให้มันอันนี้นะครับน้ำมันเลยลอดออกยากก็ไม่เป็นไรค่อยๆนะครับ ช้าๆก็ได้นะ โอ้ยมาดูลูกปลาดุกนะครับ นี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้กระชังละคู่นะครับปลาดุก นะครับปลาดุกกระชังละคู่ก็ตัวหนึ่งก็ประมาณ1 กิโลนะครับ1 กิโลถึงกิโลครึ่งนะครับ อันนี้แม่พันธุ์เป็นปลาดุกรัสเซียนะครับรัสเซียผสมกับรัสเซียนะครับ เดี๋ยวค่อยตักเอานะครับ เดี๋ยวเอาขันมาตักนะครับ เดี๋ยวตักเอานะครับ ก็ตักเอาทั้งหมดนะครับทั้งเศษตะกอนเศษอย่างกระโบเบนอย่างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาลงไปบ่อดิน เดี๋ยวเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวตักอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยก่อนนะครับเอาไปปล่อยก่อน เดี๋ยวมันตายนะครับมัน พื้นที่มันแคบนะครับ ส่วนมากถ้าเกิดเคลื่อนย้ายระยะไกลๆก็ต้อง ใช้ออกซิเจนนะครับใส่ถุงเนาะนะครับอันนี้มันใกล้ๆนะครับใกล้ๆเองนะครับ เดี๋ยวมาปล่อยไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้ำเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวให้น้ำตรงนี้เข้ามาก่อนนะครับให้เขาปรับสภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆปล่อยออกไปนะครับ ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับปลาดุกชุดนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอัตราการรอดจะเยอะไหมนะครับ ปกติก็อัตราการรอดก็ไม่ค่อยเยอะนะครับพวกลูกปลาดุกนะครับ 30-50% นี้ถือว่า เยอะแล้วนะครับผม โอ้ตะกอนก็ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย นะครับก็กลัวมันจะทำให้น้ำเสียนะครับแต่บ่อดินนี้ก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับประมาณ4 คูณ 7 เมตรหรือ8 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆปล่อยเข้าไปนะครับ หลังจากปล่อยออกแล้วนะครับมันก็เริ่ม ออกมาว่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอามาปล่อยอีกนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาตักเอาอีกนะครับก็คงชุดสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยนะครับ ก็ต้องเร่งรีบนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะตายนะครับ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะตายยากอยู่นะครับลูกปลาดุกเนาะ นะครับ เดี๋ยวเอามาปล่อยก่อนนะครับเอาปล่อย อันนี้ก็เทลงไป เดี๋ยวน้ำเข้ามานิดนึงนะครับเดี๋ยวปล่อยออก นะครับ ก็ ปล่อยหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูในบ่อนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูตรงนี้นะครับผมหลังจากปล่อยไปแล้วนะครับประมาณ5 หรือ 10 นาทีนะครับเดี๋ยวไปดูตรงบ่อนะครับว่าเหลือมากน้อยขนาดไหนนะครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ2กระชังนะครับเดี๋ยวมาดู ปลาดุกพวกนี้นะครับผม ก็ยังเหลือค่อนข้างที่จะเยอะ พอสมควรนะครับแต่ว่าน้ำมันยังขุ่นอยู่นะครับ น้ำยังขุ่นอยู่นะครับเดี๋ยวไว้น้ำใสเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ครับผมก็ปล่อยเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรา มาดูตัวนี้นะครับผม ก็จะมีบางส่วนนะครับที่อยู่นอกกระชังนะครับผมก็ไม่ได้ย้ายลงจนหมดนะครับผมก็ปล่อยไว้เลี้ยงตรงนี้นะครับผมก็ ถ้าดูก็ยังเหลือเยอะอยู่พอสมควรนะครับนะครับถ้า สังเกตเห็นนะครับตัวดำๆนะครับ ก็เหลือก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ บ่อนี้นะครับเพราะว่าย้ายตัวที่อยู่ในกระชังลงนะครับเพราะว่ามันก็ตอนที่ ลูกปลาดุกฟักออกเป็นตัวใหม่ๆตัวมันเล็กมากนะครับมันก็ ลอดออกนะครับในกระชังนะครับตรงพวกตะเข็บที่เย็บนะครับเพราะว่ากระชังนี้ก็ค่อนข้างที่จะถี่นะครับเพราะว่าทำจากผ้าโอลอนแก้วก็จะค่อนข้างที่จะถี่มากนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีเล็ดลอดออกมาก็เล็ดลอดมาก็ค่อนข้างถือว่าเยอะเยอะนะครับเยอะพอสมควรนะครับผมจะ ตอนนี้ก็น้ำยังขุ่นอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งลงไปยกกระชังออกนะครับเพราะกลัวน้ำเสียนะครับเพราะว่า ข้อเสียของการเลี้ยงใน บ่อปูนก็คือเรื่องการเปลี่ยนน้ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปอนุบาลตรงกระมังหรือบ่ออนุบาลนะครับถ้าเกิดเรามีบ่อเยอะเนาะนะครับเราก็สามารถย้ายไปอนุบาลอีกบ่อหนึ่งได้นะครับแล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องอาหารได้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำสะดวกก็จะค่อนข้างที่จะดีมากนะครับแต่นี้บ่อมีจำกัดนะครับผมก็เลย ย้ายบางส่วนนะครับลงใน บ่อดินนะครับแล้วก็บางส่วนก็ไว้ในบ่อปูนส่วนกระชังก็ยกออกเนื่องจากว่ากระชังมันก็จะมีพวกคราบเศษอาหารต่างๆนะครับที่อนุบาลนะครับในช่วงระยะเวลา5วันนะครับหลังจากฟักเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกบ่อนะครับที่ย้ายลงนะครับ มาดูบ่อนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวที่อยู่นอกกระชังก็จะ ยังอยู่นะครับก็ยังอยู่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวลองอนุบาลเปรียบเทียบกันดูนะครับระหว่างอนุบาลในบ่อปูนแล้วก็บ่อดินนะครับผมอัตราการรอดจะมากน้อยขนาดไหนนะครับผมก็พอดี ส่วนที่มันออกนอกกระชังก็เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับผมก็ไว้อยู่บ่อปูนอยู่2บ่อนะครับบ่อหนึ่งก็เป็น3 คูณ 4 เมตรนะครับบ่อนี้ก็เป็น 1.5 คูณ 3 เมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูในบ่อดินนะครับที่ ย้ายลงมานะครับผมก็ ส่วนมากมองไม่ค่อยเห็นนะครับในช่วงนี้มันก็จะ อยู่ใต้น้ำนะครับผมก็คงประมาณอายุเกือบ2สัปดาห์นะครับ2สัปดาห์มันถึงจะ ขึ้นมากินอาหารบนผิวน้ำเดี๋ยวค่อยหว่านอาหารเม็ดให้นะครับผมก็ตรงนี้ก็คงปล่อยเขากินพวก อะไรแดงไปสักพักนะครับผมสัก 2-3 วันนะครับก็เดี๋ยวให้อาหารผงสำเร็จรูปนะครับหรือ ปลาป่นนะครับ หรือปลาป่นก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเอาปลาป่นให้เขาก่อนนะครับจนเขากิน ผิวน้ำได้นะครับเดี๋ยวค่อยให้อาหารเม็ด นะครับ เดี๋ยว ก็บางส่วนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะนะครับผม เพราะน้ำค่อนข้างเขียวนะครับต้องเตรียมน้ำก่อนนะครับผม ก็ ไม่เป็นไรเห็นขึ้นมาบ้างนะครับก็ มันมองไม่เห็นนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาถ่ายความคืบหน้าให้กับหลายๆท่านนะครับที่ติดตามได้ดูนะครับสำหรับการ อนุบาลนะครับลูกปลาดุกนะครับที่ ย้ายลงบ่อดินนะครับก็ลองอนุบาลดูทั้ง2รูปแบบนะครับทั้งในบ่อปูนนะครับแล้วก็ในบ่อดินนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับมีความสนใจก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือความรู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเพาะกบเลี้ยงกบการเพาะปลาดุกนะครับการอนุบาลลูกปลาดุกนะครับผมก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับหรือสามารถไปดูคลิปย้อนหลังต่างๆได้นะครับผมที่ผมได้ทำไว้นะครับผมจะมีคำถามหรือข้อแลกเปลี่ยนอะไรก็พิมพ์ไว้บริเวณใต้คลิปได้นะครับผมถ้ามีโอกาสก็จะมาตอบคำถามมาแชร์ประสบการณ์ครับให้กับทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ